ฉันยังอยู่กับเธอไม่เต็มที่เลย ทำไมต้องเป็นเธอ เพื่อนคนเดียวของฉัน เธอหายไปไหน เธออยู่ที่ไหน เธอไม่ได้ตั้งใจทิ้งฉันไว้คนเดียวใช่ไหม ไฟของเธอดับนะ CantyyZ ฉันจะได้เจอเธออีกหรือเปล่า ฉันคิดถึงเธอจังเลย
เธอไปจากฉันอีกครั้งแล้วนะ CantyyZ
เดี๋ยวหายไปไหนกันแล้วปะเนี่ย
มึงล้อเล่นใช่ไหมมึงล้อกูเล่นป่ะน้องสาวกูนะ
เออ
หายเหรอ
หายเป็นคนแรก
น้องกูหายอ่ะ
ได้
อะไรเหรอ
คือผมพยายามเรียน
พอดีว่าเด็กที่เคยยืนตรงนี้เขาหายไปแล้วนะ
ใครมาทำอะไรน้องกูวะ
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็น
อาคุ
อ๋อคือฉันว่า
เออ เรามีสถานการณ์ได้แค่ว่าหายตัวไปโดยเพิกเฉยโดนเส้นแดงแล้วก็โดนไล่ออกเราคิดว่ามันออก
ไม่บางทียายหนูอาจจะแค่ย้ายก็ได้อาจจะทนแรงกดดันไม่ไหวก็ได้
เออน่าจะใช่นะเจ้าตัวก็เคยพูด
จะหายเงียบๆ
ทำไมอ่ะ
อยู่ว่าเจ้าตัวเคยรับ
เลย
ปกติน้องเขาก็โอเคดีไม่ใช่ไง
แรงกดดัน
น่าเศร้าเนาะ <laughs> ยายหนูนั่นหายไปตลอดกาลแล้วล่ะพวกเราก็
กูไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกว่าน้องสาวกูจะหายไป
ทำอะไรไม่ได้ แต่มันดับไปแล้วไงมันดับไปแล้วแกเห็นของห้องบีไหมที่มันดับไปนะแกเคยเห็นเขาโผล่มาอีกไหมล่ะฮะ โอ้ยบ้าเลย แกฟังฉันนะ คิดในแง่ดีไว้สิ ยายหนูแค่อาจจะย้ายออกมันก็ครอบครัวสั่งย้ายก็ได้
เชิญคิดในแง่ดีไปคนเดียวก่อนเถอะ กูคิดไม่
แกก็อย่าคิดอะไรสิวะ ถ้าแกยิ่งหาเรื่องแกคิดว่ายายหนูเขาจะมีความสุขหรือไงวะ ฉันเข้าใจแกนะเว้ย